ครับผมก็วันนี้มาตีบวก Clichy นะขึ้นบวกหกกันต่อนะบวกหกกันต่อนะครับผม เฮ้ยเมื่อวานผมตีบวกยายาตูเล่เนี่ยขึ้นบวกห้านะแตกครับผม สงสัยวันนี้ Clichy ต้องกิบบวกหกแล้วครับผมมา ห้าบวกสามครับทีนี้ โอมนะโมสามจบนะโมตัสสะนะโมตัสสะขอแล้วครับขอสักตัวนะครับบวกหกในทีมของผมนะครับ เมื่อวานก็เสียตัว ตัวหลักสิบล้านไปแล้วนะฮะวันนี้ขอนะครับสักตัวหนึ่งครับผมนะเริ่มกันเลย Clichy บวกหก ครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกขอละครับขอละ ขอละอย่าเตกเลยครับมันก็เตกแล้วตัวนึงอย่านะอย่านะอย่าอย่าขอละขอละขอละ โอ้ยชีวิต ครับ ไม่มีบุกแค่ในทีมนะครับ ขอบคุณครับบาย